เดี๋ยวใจ
ได้ข่าวว่ามีสาวคนใหม่แล้ว
อ่า ใช่
อ่ะเหรอไม่รู้เรื่อง
บอกว่ามีแบบพาใครไปดำน้ำอะไรอย่างนี้หรือเปล่า มีสาวที่ไหนไปดำน้ำมาด้วยหรือ
พาสาว พาสาวไปดำน้
อ่ะยังไม่ได้ ไปดำน้ำไม่ได้มานะ
อ่า
อ่า อ่า
ไปจริงไหมคะพี่
ไม่รู้เรื่องเลยเพิ่งได้ยิน
อ๋อแล้วมีข่าวว่าเหมือนพาไปเปิดตัวกับกลุ่มเพื่อน
ตรงนี้เลย เปล่าครับน่าจะผิดคนแล้วฮะ
ช่วงนี้มีไปดำน้ำออกทริปที่ไหนหรือเปล่าคะพี่
ดำน้ำต้องเป็นพี่ป้องมากไม่ผมไม่ได้ไปไหนเลยฮะทำงานอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้
แล้ว มีสาวคนใหม่ที่พี่เขาหวาน
เปล่าครับไม่มีฮะคือถ้าดูใน IG ผมนี่คือผมอยู่บนเขาด้วยซ้ำไปนะ เพิ่งกลับมาจากเลยกับ เขาค้อครับที่เพชรบูรณ์
ช่วงนี้มีได้พาสาวไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าเพื่อนผู้หญิงไปเที่ยวดำน้ำอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ
ทะเลไปไหมคะ
ดำน้ำผิดคนแล้วล่ะผมว่าจริงๆมาจากไหนวะ
เออยังไม่ได้ไปไหนยังไง
ไม่ได้ดำน้ำนี่ประหลาดว่ะนี่เพิ่ง
ทะเลอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าพี่อนันดา
ทะเลก็ไม่ได้ไปด้วยนะ
ไอ้บอกว่าไปเขาพอนี่ไปกับสาวด้วยหรือเปล่าคะพี่
เปล่านี่ไปกับทททครับ ไปทำงานจ้า ตรงนี้ทำงานครับแหมวะไม่มีอะไรเล่นเลย
แล้วมีคนในกองถ่ายหรือเปล่าเห็นบอกว่าเดี๋ยว
สาวๆเยอะด้วยอะค่ะในกองถ่ายหรือเปล่า
อ๋อไม่คืออย่างที่ผมเคยบอกอะฮะผมก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองหรืออะไรอย่างนี้หรอกฮะแต่ว่าก็ไม่ได้พร้อมเช่นเดียวกันเหมือนกันที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่เร็วๆเนี้ยฮะคือผม
มีคนเข้ามาอะไรคุยด้วยอะไรอย่างงี้ไหม
ก็บางทีก็มีบ้างอะไรบ้าง
เราไม่สานต่อ
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่าผมมันก็ไม่ได้คิดลึกขนาดนั้นนะฮะก็ไม่ได้คิดว่าจะไม่เหรอ หรือว่าจะสานต่อหรืออะไรทั้งสิ้น
มีเข้ามาเยอะไหม
ก็มีบ้างอะไรบ้าง
ตาย
ผมจะเริ่มจากแถวๆนี้แหละ
พูดได้ไหมคะว่าตอนนี้กำลังศึกษากันอยู่อะค่ะพูดได้ไหมว่าตอนนี้กำลังศึกษากันอยู่
นี่สาวเยอะเลย ครับผม อ๋อไม่มีครับไม่มีไม่ได้อะไรขนาดนั้น
ก็เหมือนเป็นเพื่อน
ก็ไปเที่ยวปกติฮะเที่ยวเจอผู้คน คุยกับคน อื่นๆเขาบ้างอะไรเงี้ย
ต้องใช้เวลาในการแบบเรียนรู้กันนานไหมคะกว่าจะแบบจะเปิดตัวกับรักครั้งใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะคือ ถ้ารู้สไตล์ผมเนี่ยคือผมก็ไม่ได้ปิดบังอะไรมากอยู่แล้วอะฮะแต่คือ ถ้าสมมติว่าจะมี คือถ้าความรักครั้งใหม่เนี่ยผมก็คงอาจจะเก็บอะไรบาง อย่างเป็นเรื่องส่วนตัวกว่านี้
ตอนนี้ก็คือโสด100%ใช่ไหมคะพี่
ครับโสด 100%ครับ
แล้วกับที่พี่บอกแฟนเก่าพี่แซวว่าพี่มีใครเขาแค่แซวเฉยๆหรือเปล่าคะ
เขาน่าจะแซวครับเพราะผมกับโดก็ยังคุยกันอยู่ครับ เราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ก็ ใช่ก็ไม่ได้คุยกันแบบดราม่าหรืออะไรเงี้ยก็ยังคุยกันแบบเป็นก็เหมือนอย่างที่เพื่อนก็คุยกันนะครับก็คงมีเขาแซวผมบ้าง
พี่อนันดาเหมือนวันก่อนเจอพี่โดนัทพี่โดนัทเขาก็พูดเหมือนเปรยๆว่าพี่อนันดามีแบบคนคุยด้วยแล้วแหละมีใหม่แล้วอะไรอย่างนี้
เนอะไม่อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวมันไม่มีทำไมเขาพูดได้อะพี่
เขาแซวมั้งว่าเหมือน
อารมณ์น้อยใจอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าจะ เอ้าไม่รู้จะตอบยังไงอ่ะก็ไม่รู้ดิไม่ได้แบบพูดอยู่ดีๆแบบไปดำน้ำกับเขามามีคนใหม่แล้วโอ้
เหมือนว่าพอเจอพี่โดนัทพอพี่โดนัทพูดอย่างเงี้ยคนก็เลยยิ่งจับตามองเอ้ยพี่โดนัทต้องมีแบบซุกไว้แน่ๆเลย
อ๋อครับครับครับ
ครับคือมี
ครับ
เขาคือมี
อ๋อ ซุกไว้ทั่วเลยใต้เตียงบ้างเอ่ยในตู้เสื้อผ้าเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย
ขอไปหมด
ไม่ใช่ทุกประเด็นเลยเนาะพี่ไม่ใช่ทุก
ซุกไว้ในกระเป๋ากางเกงเนี่ย
ว่า
เดี๋ยวกลับบ้านแบบดึงออกมาอย่างนี้เลย
แล้วคำถามนี้ที่ตอบมาคือไม่ใช่ทุกประเด็นเลยใช่ไหมคะพี่
ขอดูหน่อย
อะไรนะ
กับคำถามนี้คือไม่ใช่ทุกประเด็นเลยใช่ไหมคะที่กับคำถามที่ถาม
คือตอนเนี้ยยังไม่มีใครยังไม่ได้ ไม่ได้คิดที่จะมีใครแล้วก็ ค่อนข้าง happy กับอย่างเงี้ย ทำงาน แล้วก็โฟกัสเรื่องงานออฟฟิศผมก็เพิ่งเริ่มจะขยายตัวก็เลยแบบ
แล้วยังไง
ก็โฟกัสตรงนี้มาก
บอกว่าจะเริ่มเรื่องพักแล้วตอนนี้คือแบบเริ่มเบรก
ใกล้ละผมเหลือละคร2คิวสุดท้าย
อ่า
เหลือหนัง3คิวสุดท้ายแล้วก็หมดละ
ไม่รับอะไรแล้ว
น่า
ในปีนี้
จะอีกพักใหญ่เลยครับน่าจะนู่นเลยน่าจะ โอ้ยใหญ่ๆให้ผมพูดเลยดีกว่าทุกครั้งผมบอกว่านู่นเดี๋ยวก็มีเปิดกล้องเรื่องใหม่
แต่ไม่มีแบบเตรียมวางแผนจะไปพักผ่อนอะไรยังไงที่ไหนยังไงไหม
ครับก็อยากไปดูแลโรงแรมครับคือตอนนี้โรงแรมก็เหลือประมาณเดือนหนึ่งน่าจะเปิด ก็แบบตื่นเต้นอ่ะอยากไปแล้วก็จะได้อยู่ที่บ้านผมหน่อยครับจะได้อยู่กับแม่ด้วยอะไร
เปิดตัวเมื่อไหร่
คือตอนแรกผมกะว่าจะเปิดไว้ลอยกระทง คือเป็น launch ลอยกระทงไม่น่าจะทันแต่ว่า คือแต่ลอยกระทงนี่หมายถึง soft opening ไปแล้วก็คือมีคนมาพักแล้วแต่อาจจะยังไม่ได้มี grand opening grand opening ก็น่าจะประมาณก่อนสิ้นปีครับ
ลงทุนไปเยอะไหมคะกับโรงแรม
ก็ กระเป๋าสตางค์ก็ เบาขึ้นเยอะฮะ
กี่แบบกี่สิบล้านเป็นร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมันไม่ได้ขนาดนั้นมันเป็น14ห้องเองมัน
เป็นอารมณ์แบบไหนอะคะเป็นโฮมสเตย์หรือเป็น
ก็ เป็น บูติกฮะ boutique guest house อะไรประมาณนี้มีอยู่14ห้อง ของผมมันก็จะแบบแปลว่าตัวเองไม่ได้ดูรายการที่นี่หมอชิตเมื่อคืนใช่ป่ะมันผิดช่องมากแค่ช่องไหนเนี่ยอ๋อว่าแล้ว
ไม่ได้ดู ไม่ได้ดู
เฮ้ยไม่ได้แปลว่าห้ามดูรายการของช่องอื่น
ดูเดี๋ยวจะไปดูย้อนหลัง
อันนี้แบบว่าสร้างนานมากเลยพี่เติมอยู่เรื่อยๆไม่เสร็จสักที
เรื่องก่อสร้างมันก็มักจะเป็นอย่างเงี้ยแบบมันไม่จบไม่สิ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมก็เป็นหวัดพวก โรคจิตด้วยอ่ะจะทำอะไรก็อยากจะทำให้มัน แบบดีที่สุดอย่างที่เราต้องการ
เราทุ่มเทกับอันนี้มากๆเลยใช่ไหมคะพี่ดา
ก็ไม่ ผมทุ่มเทกับทุกอย่างคือด้วยนิสัยผมเป็นคนแบบคนอย่างนี้อยู่แล้วฮะคือจะทำอะไรก็ชอบทำอะไรให้มันเสร็จ
อืม เห็นได้ดูจากรายการเห็นบอกว่าพี่โดนัทมีปรึกษาด้วยช่วยกันปรึกษาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
โรงแรมนี้ด้วย
ก็ จริงๆโดผมกับโดจะคุยกันเรื่องโปรเจกต์ของเขามากกว่าคืออย่างโดเองเขากำลังจะกำกับ เทิดพระเกียรตินะถ้าจำไม่ผิดอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็จะมาใช้ทีมที่ออฟฟิศผม
อืม
ด้วยอะไรเงี้ยก็จะคุยกันเรื่องงาน
อืมส่วนเรื่องโรงแรมนี่มีพูดคุยปรึกษาตกแต่งอะไรยังไงตรงไหนไหมคะ
คือโดเขาเคยคุยว่าเขาอยากจะเข้ามาทำพวกสบู่พวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามัน ยังเหมาะสมอยู่หรือเปล่า
อ่า
อันนี้ก็แล้วแต่เขา